สวัสดีครับ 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 พี่โจรับจดทะเบียนสมรสคนไทยคนพม่า คนไทยคนกัมพูชาและชาวต่างชาตินะครับนะก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาให้เครดิตผมนะครับนะก็ เข้ามาคอมเมนต์นะครับนะว่า ทำเรื่องไวมากค่ะนะครับนะของเราเนี่ยไม่ถึง 15 วันจ้านะครับเนาะก็ ต้องบอกว่า รอบพี่สาวคนสวยท่านนี้นะครับนะพี่โจทำแค่ 15 วันเองนะครับนะตั้งแต่ดำเนินการตั้งแต่ต้นกระบวนการนะครับนะ จนจบนะครับนะจนได้ทะเบียนสมรสนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 15 วันเท่านั้นนะครับนะก็อุตส่าห์เข้ามาให้เครดิตกันมาให้เครดิตผมนะครับก็ขอบพระคุณนะครับนะ ทีนี้ พี่โจจะบอกอย่าง คนที่เข้ามาฟังแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าณ วันนี้วันที่ 1 มีนาคมเนี่ยนะครับถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับคนที่ทำกับพี่โจเนี่ยต้องบอกตรงว่า จะใช้เวลาตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปนะครับแต่พี่โจจะ พยายามเคลียร์ให้จบไม่เกิน ให้จบภายในแค่เดือนเดียวนะครับนะเนื่องจากทางฝั่งนู้นนะครับฝั่งพม่าเนี่ยนะครับก็ติดปัญหา ทางด้าน นะครับเนาะ นะ ก็ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามาให้เครดิตพี่โจ้นะ นะครับก็ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่า พี่คนนี้เป็นหน้าม้าหรือเปล่าก็เข้าไปสอบถามกันได้นะครับได้จริงไหมเร็วไหมนะครับง่ายไหมสะดวกไหม เนาะ ก็จดดำเนินการในวันวาเลนไทน์ด้วยนะ <laughs> จดในวาเลนไทน์ด้วยนะครับเนาะ หากคลิปนี้ถ้าใครยังลังเลยังไม่มั่นใจยังไม่เชื่อมั่นนะครับก็สามารถ สอบถามเข้าไปนะครับใน พี่สาวท่านนี้แล้วกันนะครับนะไปพูดคุยกันเองนะครับก็สอบถามเขาแล้วกันว่าผมเนี่ยดำเนินการได้จริงไหมเร็วไหมนะครับง่ายไหมสะดวกไหม เนาะขั้นตอนกระบวนการเป็นยังไงบ้างก็สามารถสอบถามพี่สาวคนสวยไปได้เลยนะครับนะหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โจด้วยนะครับสวัสดีครับ